بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وسهل أخلاقنا بالحلم وجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه أما بعد ก่อนอื่นนี่นะครับ ในเรื่องของอาดาบเนี่ยมันสำคัญมากนะ นะฮะมีความสำคัญมากเพราะซะลัฟเนี่ย จะทำการศึกษาวิชาความรู้เนี่ยนะครับเรียนมารยาทเป็นสิบปี กว่าที่จะมาทำการบันทึกหะดีษทำการศึกษาวิชาฟิกห์ ท่าน ซาฮิดอัลกอซารีรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาเป็นปราชญ์ของอะฮ์ลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์อัลอาชาอิเราะห์มัตุริดียะห์เอาแหละแม้ท่านจะบอกเป็นพ่อมดก็ตามนะครับ ความจริงแล้วเนี่ยอุลามะเนี่ยนะครับท่านซาฮิดอัลกอซารีเป็นวะกีลมาชิคอ ของ คอลิฟะห์อุสมานียะห์เป็นปลัด ไขปัญหาศาสนาของอาณาจักรอุสมานียะห์เป็นอุลามะที่อุลามะในยุคนั้นเนี่ย ในอาณาจักรอิสลามให้การยอมรับ เอาละอย่างน้อยเมื่อเป็นอุลามะแล้วเนี่ยนะครับเราอย่าไปฮุกมกาเฟรอ้อมๆมาเป็นพ่อมดเลย นะครับเพราะว่า ลุฮูมุลอุลามะมัสมุมะ เนื้อของอุลามะเนี่ยเป็นยาพิษ กินเข้าไปเนี่ยมันจะอันตราย จิตใจจะแข็งกระด้าง นะแล้วอัลลอฮฺตะอาลาจะปิดสัจธรรมไป คำถามที่ผมจะตอบท่านอาจารย์อาลีคานว่าการตักลีดเรื่องอะกีดะห์นั้นได้หรือไม่ ผมขอตอบเลยว่าไม่ได้ นะฮะ ตอบเลยว่าไม่ได้นี่คือหลักประการแรกเลยว่าไม่ได้ แม้กระทั่งท่านท่านอิบนุตัยมียะห์รอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาเองนี่นะครับก็ได้ตอบ ว่าการตักลีด เรื่องอะกีดะห์นั้นถือว่าเป็นความไม่ถูกต้องท่านได้กล่าวเอาไว้ในหนังสือมัจมุฟะตวาของท่านเนี่ยผมเปิดมาแล้วก็ถ่ายมาให้ไม่ไหวได้ยกมา ในเล่มที่หกหน้าที่สองร้อยห้าสิบแปด ท่านได้บอกว่าวะอานะวะฆอยรีกุนนาอะลามัซฮบิลอาบะฟีซาลิกะฉันและอื่นจากฉัน เคยอยู่บนมัซฮับบรรพบุรุษของฉัน ในสิ่งดังกล่าวคือในเรื่องของอะกีดะห์นี่ก็เห็นอัลลอฮฺตะอาลาเรื่องการได้ยินเรื่องการอะไรเนี่ย นะครับซึ่งบรรพบุรุษของท่านอิหม่ามอิบนุตัยมียะห์เองก็คือบรรดาปราชญ์มัซฮับ ฮัมบาลีเช่นท่านมัจดุดดีนอิบนุตัยมียะห์ นะ เราปราชญ์ของมัซฮับฮัมบาลีเนี่ยที่ผ่านพ้นมาเนี่ยนะตัยมียะห์บอกว่าฉันเนี่ยเคยตักลีดมัซฮับบรรดาบรรพบุรุษของฉัน ตรงนี้ผมชี้ว่าท่านอิบนุตัยมียะห์เนี่ยไม่ได้อยู่มัซฮับฮัมบาลีจริงเพราะท่านบอกแล้วเนี่ย นะกูลูฟิลอัศลัยนิบิกอลิอะฮ์ลิลบิดะห์ท่านกล่าวในเรื่องของอัลกุรอานและซุนนะห์ ด้วยกับคำกล่าวของผู้บิดอะห์นั่นแหละแสดงว่าบรรพบุรุษของท่านเช่นเชคมัจจุดดีนท่านปาตะฮัมบาลีเนี่ยคือได้มีทัศนะของผู้บิดอะห์ด้วยท่านไม่ยากที่จะบอกฉันไม่ตาม นะฉันไม่ตาม นะฮะเพราะอะไรล่ะ เพราะเราจะบอกว่า เราจำเป็นต้องตามรอซูล ท่านฮุกุมแนวทางของบรรพบุรุษของท่านอุลามะมัซฮับฮัมบาลีของท่านว่าอยู่ในแนวทางของบิดอะห์ด้วยท่านบอกตามรอซูลดีกว่า ทัศนะของท่านนะ และท่านยังก็กล่าวว่าที่ต้องตามเนี่ย เนื่องจากว่ามีหลักฐานจากอัลกุรอานและที่ต้องไม่ตามเนี่ยอย่าไปตักลีดเนี่ยเพราะเราบอกว่า วะอิซากีละละฮุตตะบิอูมาอันซะลัลลอฮ์กอลูบัลนัตตะบิอูมาวะญะดนะอะลัยฮิอาบาอะนะ เมื่อได้ถูกกล่าวแก่พวกเขาว่าพวกเจ้าจงตามสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาทรงประทานมาสิพวกเขาก็กล่าวว่ามาเราเนี่ยแต่ว่าเราจะทำการตาม บรรพบุรุษของเรา ดังนั้นการตักลีดในเรื่องของอะกีดะห์เนี่ยท่านตัยยะบอกไม่ได้ นะไม่ได้ แต่สมมุตินะฮะถ้าเกิดว่าตักลีดเกี่ยวกับหลักฐานมีความแน่นอนอุลามะว่าอย่างนี้เราก็ตามอย่างนี้อันนี้ไม่ได้ แต่ถ้าเกิดว่าตักลีดเขาว่ามาอย่างนี้อัลลอฮ์มีฉันว่ามาแต่หลักฐานฉันไม่รู้เรื่องอันนี้นี่มัซลูมเป็นการตักลีดที่ไม่ถูกต้อง เพราะว่า คนมุกัลลัฟเนี่ยนะครับ ในทางของอัลอาชัยรอห์เนี่ย ส่งเสริมให้มีการนะซอรการคิดพิจารณาใคร่ครวญ ถ้าหากว่าไม่พิจารณาใคร่ครวญเนี่ยนะครับตามทัศนะที่มุอ์ตะมัดของอาชัยรอห์ไม่ใช่เป็นกาเฟรนะ เป็นแค่ฟาซิกเท่านั้นเองเอาทัศนะที่มุอ์ตะมัดของอาชัยรอห์เนี่ย คนที่กล่าวว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ฉันกล่าวตามเขามา และฉันถามว่าอัลลอฮ์ตะอาลามีหรือเปล่าเขาไม่รู้เขาว่ามามีก็มีฉันมีฉันว่าอัลลอฮ์มีเขาว่ามาฉันก็บอกมีแหละ อย่างนี้ไม่ได้ อาชัยรอห์ให้การตำหนิถือว่าเป็นคนฟาซิก ถ้าหากว่าไม่ทำการนะซอรทำการทำการพิจารณาใคร่ครวญเพราะอะไร เพราะอัลลอฮ์ทรงสั่ง ฟังซูรูมาซาฟิสสมาวาติวัลอัรฎ์พวกเจ้าจงพิจารณาใคร่ครวญสิสิ่งที่อยู่ในฟากฟ้าและแผ่นดินเนี่ยจงพิจารณาใคร่ครวญ นะฮะพิจารณาใคร่ครวญซะเพื่อจะให้รู้ว่าอัลลอฮ์ตะอาลานี่ทรงมีจริง อัลลอฮ์ใช้ ถ้าหากว่าเราไม่ทำตามเนี่ยแสดงว่าเราขัดคำสั่งอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสิ เรากลายเป็นคนที่ฟาซิก แม้ว่าเราจะมีกะละมอชาดะห์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ก็ตามดังนั้น มัซฮับของอาชาอิเราะห์เนี่ยการพิจารณาใคร่ครวญ เป็นการอิกมาลทำให้ความเป็นมุสลิมของเขามีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้น เพราะว่าเขามีการว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เป็นมุสลิมแล้ว นะหลังจากนั้นเขาก็ตามคำสั่งของอัลลอฮ์ฟังซู เขาก็จะมีความสนุก นะฮะนี่คือคำตอบเล็กๆน้อยๆนะครับประเด็นต่อไปนะครับ ประเด็นที่ ท่านอิบนุกุลลาบเนี่ย ท่านอิบนุกุลลาบเนี่ยนะครับเป็นปัญหามากเลยกับ ท่านอาจารย์ อาลีคานเนี่ยตั้งแต่อยู่ในโทรทัศน์แล้ว อัลอาชัยเราะห์อัลอาชัยรียะห์กุลลาบียะห์ท่านอิบนุกุลลาบเนี่ยเป็นใครครับเป็นปราชญ์สลัฟ ท่านเล่นปราชญ์สลัฟเองนะฮะ ท่านบอกท่านตามสลัฟแต่ท่านวิจารณ์ปราชญ์สลัฟ ไม่รู้ว่าสลัฟแบบไหนแสดงว่ามีสลัฟมีอยู่สองกลุ่ม ท่านอิบนุกุลลาบคือใครครับ ท่านอิบนุกุลลาบเนี่ยนะฮะ ท่านอิหม่ามอัสซุบกีรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาการในตะบะกอตของท่านเล่มสองหน้าที่สามร้อยท่านบอกว่ามินมุตะกัลลิมีน มินมุตะกัลลิมีอะฮ์ลิสซุนนะฮ์ฟีอายามิลมะมูน เป็นนักอุลามะกะลาม อุลามะกะลามนี่ก็คืออุลามะที่ทำการไป โต้ตอบวิเคราะห์ โต้ตอบพวกบิดอะห์ นี่อุลามะ มุตะกัลลิมีน แต่ซึ่งสลัฟมี วิชากะลามเนี่ยมีสองประเภทนะ กะลามที่มัซมูมและอิลมุลกะลามที่มะฮมูดอิลมุลกะลามที่มัซมูมคืออิลมุลกะลามที่บิดอะห์ขัดแย้งกับอัลกุรอานและซุนนะห์ ส่วนอิลมุลกะลามที่มะฮมูดเนี่ย เป็นอิลมุลกะลามที่สอดคล้องกับหลักของกิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์ซึ่งท่านอิหม่ามชาฟีอีได้เคยพูดผมเอาไว้นะอุลามะอุลามะกะลามที่บิดอะห์ที่ ขัดแย้งกับอัลกุรอานและซุนนะห์ นะท่านฮุกุมหนักเลยตรงโบยเลยแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยท่านอิหม่ามชาฟีอีเองก็ให้การยอมรับในวิชากะลามเรื่องกะลามเหมือนกัน ท่านอิหม่ามอัลบะฮิกีรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาได้กล่าวไว้ในหนังสือมานากิบอิหม่ามชาฟีอีหน้าที่หนึ่งเล่มที่สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด นะฮะได้รายงานว่ากัลละมะชาฟีอีเยามันบะดอัลฟุกฮะวะดักกะอะลัยฮิวะฮักกะในวันหนึ่งในท่านอิหม่ามชาฟีอีได้ทำการพูดบรรยาย กับกับปราชญ์ฟิกบางส่วนท่านได้อธิบายอย่างละเอียดละออมาก วะตอละบะวะฏอยกะท่านก็ทำการเรียกร้องและทำการพูดให้จนมุมโอ้พูดประเด็นให้จนมุมเลยพูดบิดอะห์จนมุม พูดละเอียดละออมากเลย ฟะกีละยาอะบาอับดุลลาห์จึงถูกกล่าวว่ายะโออะบาอับดุลลาห์คือท่านอิหม่ามชาฟีอี ฮาซาลิอะฮลิลกะลามนี่ที่ท่านพูดมาเนี่ยพวกอะฮ์ลิลกะลามเขาพูดกันอย่างนี้ เขาพูดมาอย่างนี้เนี่ย ลาลิอะฮลิฮาลาลฮารอมไม่ใช่เป็นคำพูดของนักฟิกที่พูดเกี่ยวกับเรื่องฮาลาลฮารอม ฟะกาละอิหม่ามชาฟีอีก็กล่าวว่าอะฮกัมนาซากะกับละฮาซาเราเนี่ยได้ได้ ทำอย่างได้มีความประณีต นะมีความประณีตในวิชากะลามเนี่ยก่อนจากวิชาฟิกดังนั้นวิชากะลามมุลกะลามเนี่ยทำการตอบโต้พวกบิดอาพวกนักปรัชญาทั้งหลาย พวกนักปรัชญาท่านพี่น้องอย่าลืมนะครับพวกนี้มันใช้ปัญญา พอพวกนี้มันใช้ปัญญาเนี่ยเรายกอัลกุรอานยกหะดีษมันไม่ยอมฟังนะครับท่านพี่น้อง มันไม่ฟัง แต่อะกีดะห์ของพวกเขาเนี่ยเข้ามาคุกคาม อุมมะห์ประชาชาติของอิสลามแล้วเราจะทำยังไงล่ะครับอัลกุรอานเขาก็ไม่เชื่อหะดีษเขาก็ไม่เชื่อ เราก็ต้องใช้สติปัญญาเข้าไปตอบโต้พวกเขาเกลือจิ้มเกลือไม่งั้นพวกเขาไม่เชื่อ ด้วยเหตุนี้เนี่ยอุลามะกะลามของอิสลามญะมาอะห์นี่จำเป็นต้องมีเพื่อการตอบโต้พวกเขานั้นในยามจำเป็นเมื่อไม่จำเป็นแล้วก็ไม่เป็นไรแล้ว นะครับไม่เป็นไรแล้วพวกไม่เชื่ออัลกุรอาน Sunnah ท่านจะไปยกทำไม ต้องใช้ปัญญาใช้หลักปรัชญาโต้ต่อพวกเขาไปด้วย นะฮะอะกีดะฮ์อิสลามจึงมีอยู่ถึงปัจจุบันนี้ นะครับจึงมีอยู่ถึงปัจจุบันนี้นั่นคืออิลมุลกะลามนะครับ